ใครที่กำลังตามหารถเก๋งเล็กอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตูวันนี้แบบจัดมาให้แล้วกับ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่น ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดเพียงหลักพันดูคลิปนี้รับจากส่วนลดให้ทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอปั๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ปั๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบิน จัดรถเข้าใหม่เป็นรถบ้านสภาพสวยๆเอาใจกับเจ้า Toyota Yaris นะคะ ตัวแฮชแบ็กห้าประตูปีใหม่ไมล์น้อยที่สามารถออกรถได้ง่ายนะคะ ลูกค้าที่มีฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถในคลิปนี้กันแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ น้องเป็นเก๋งเล็กอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมัน สีขาวสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ผ่อนค่างวดเพียงหลักพัน ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ไหม เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดออปชั่นทั้งภายนอกและภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่จุดกลางของตัวรถ สภาพตัวรถด้านหน้าบอกได้เลยดีไซน์สวยงามมากนะ รูปทรงขอบไฟต่างๆ ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้ตัวไฟใช้งานได้ปกตินะคะ และที่สำคัญตัวนี้ตัวกรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยชำรุดไม่มีคราบเหลือง ตัวนี้น้องเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ สภาพทรวดทรงต่างๆ ก็ดูสวยงามเล็กกระทัดรัดแต่ภายในกว้างขวาง สีขาวสวยๆนะคะ เป็นทรงสปอร์ต เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้ได้ล้อแม็กนะคะ อลอยสีทูโทน สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางตัวนี้จัดยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ตัวยางได้ยางขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้สภาพสวยยาสวยงามมากนะคะ ด้านข้างสันคมเหลี่ยมโฉบเฉี่ยวนะคะ เส้นสายด้านข้างของตัวน้อง ตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านซ้ายและด้านขวามาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวรถคือเดิมมาก อันนี้เพิ่งสปานะคะ เราก็มารีวิวให้ดูนะคะ รอบๆคัน เบ้ามือจับเป็นสีขาว ตัวนี้มีสัญญาณการขโมยกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ รายละเอียดด้านในกันบ้าง ตรงแผงประตูกันก่อนเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้ให้ดูความสวยของตัวน็อตนะคะ น็อตไม่มีรอยเพี้ยน ไม่มีรอยถอดมานะคะ นี่เลย ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ น้องผลิตนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง รหัสเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะคะ ถือว่าปีใหม่เลย ใช้งานแบบค่อนข้างน้อยจากเจ้าของเดิม ตัวนี้ไม่ยังหลักหมื่นนะคะ บอดี้นะคะ สภาพภายในสวยงาม เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันอีกนิดนึงนะคะ นี่เลย ตัวเม็ดอาร์คนะคะ รายละเอียด ต่างๆ ก็ยังคงเดิมสวยงาม เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากนะคะ บ่งบอกถึงความเดิมของตัวรถนะคะ ด้านในตรงแผงประตูก็เช่นเดียวกันค่ะลูกค้าน็อตก็ยังคงความเดิมนะคะ ความสวย ตัวนี้รถไม่มีโดนมานะคะ ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ แผงประตูด้านในนะคะก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆแบบนี้เลย กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้หุ้มด้วยหนังสวยๆนะคะ เดินด้วยเส้นด้ายสีน้ำเงินให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวรถนะคะรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญรถไม่มีติดแก๊สนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะลูกค้า กระจกนะคะบานเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งบานด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คกลมชัดสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะคะ หรือดูผ่านช่องทางออนไลน์ก็ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะปั๊บให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะ แผงประตูสภาพคงสวยเดิมนะคะ ตัดด้วยตัวนี้พลาสติกสีดำเงา piano black และตัวนี้มาพร้อมกับระบบ safety ความปลอดภัยนะ มีปุ่มล็อกเด็กให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อีโคคาร์ตัวนี้เขาออกแบบมานะคะ ในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ด้านหลังดีไซน์สวยงามเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ นิยมใช้กันเยอะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังมีอะไรบ้างตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกสองตำแหน่ง และตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าระบบ safety นะคะ ความปลอดภัยก็ดีมากเลยนะคะ แต่งในส่วนของตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์จัดเต็มมาให้แบบรอบคันนะสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง Sport ของเราตัวนี้ ด้านหลังนะคะ ตัวกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีตัวปัดกระจกนะคะ จกไล่ฝ้าต่างๆ ตัวโลโก้ เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางของตัวรถ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ โคมไฟสวยงามมากนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวบอดี้ภายในของตัวรถด้านหลังกันบ้างค่ะลูกค้า เปิดง่ายๆ สบายๆนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวน้องกันอีกนิดนึง ให้ดูตัวน็อตนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามานะคะ แค่สปาทำความสะอาดตัวนี้ก็จอดขายได้เลย น็อตก็ยังคงสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ นี่เลยไล่ให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวถาดรองมาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้จากเจ้าของเดิม ด้านล่างก็เช่นเดียวกันมีมาให้ตัวนี้สามารถ วางของนะคะ สัมภาระต่างๆได้เยอะนะคะสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ หรือสาวๆที่ชอบแบบใช้จ่ายตลาดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถวาง ของสดอาหารต่างๆได้ไม่เลอะนะคะ เพราะเรามีในส่วนของตัวถาดรองมาให้ ติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ตัวนี้ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวน้ำยานะคะ ตัวประแจนะคะ ตัวนี้ให้ด้วย เพราะว่ารุ่นนี้ตัวใหม่เขาจะไม่มีล้อสแปร์หรือว่ายางอะไหล่มาให้ เขาจะให้ในส่วนของตัวน้ำยาเคลือบล้อมาให้นะคะ ด้านในก็จะมีไฟมาให้หนึ่งดวงนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังตัวนี้ตัวเบาะแถวที่สองก็สามารถพับเก็บได้ ตัวนี้เป็น Toyota นะคะ หกสิบ ปี Anniversary ครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota ด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ด้านหลังอีกหนึ่งบานนะคะ ตัวรถสวยเดิมมาก กระจกเดิมจากศูนย์ Toyota แผงประตูต่างๆ ลำโพงต่างๆ ใช้งานได้ปกติตัวพื้นพรมก็สวยมีมาให้นะคะ ของยาริสเนาะสวยเดิม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูประตูอีกหนึ่งบาน ตัวน็อตเม็ดอาร์ค กลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ พับเบาะเก็บได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยติดตั้งคาร์ซีทได้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ตัวนี้จะให้ฝ้าเพดานมาในส่วนของตัวโทนสีดำนะคะ ดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ นี่เลยเนาะสวยเดิมตรงแผงประตูก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บให้ชมนะคะ ในส่วนรายละเอียด ฝั่งคนขับกันต่อเลยค่ะลูกค้า กระจกเดิมทุกบานนะคะ ตัวนี้แผงประตูนะคะ ดีไซน์ด้วยสีดำภายในเป็นสีดำหมดเลยนะคะ ตัวนี้ให้ดูทรงสปอร์ตสมกับรุ่นของเขาเลย กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่ครบเนาะสวยเดิมมาก ตัวนี้ด้านในตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้ดูแลรักษาได้ง่ายเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินอ่ะเข้ามาชมด้านในเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดเลขไมล์กันนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เลขไมล์ของน้องอยู่เพียงแค่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานโอเคเลยนะ ตัวนี้น้อยมากค่ะ ลูกค้าจ๋า ที่บอกว่าใช้งานโอเคเลยคือน้อยมากนะคะ ตัวนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้ หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้ เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ ยู เอส บี iPod ต่างๆ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ตัวนี้ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นระบบสัมผัสโทรได้รับสายได้นะคะ ตัวนี้ เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ได้ง่ายนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นในส่วนของตัว แอร์แบบออโต้แล้วนะคะ เพิ่มปรับลดแบบออโต้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เพิ่มความแรงของตัวแอร์ได้นะคะ ตัวนี้ แบบออโต้ ด้านล่างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองตำแหน่งนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเบรกมือใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะให้มาในส่วนของตัว power outlet ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ แล้วก็มีเก๊ะด้านข้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็มีมาให้พร้อม แล้วก็มีช่อง ใส่ของใส่ book service ต่างๆนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกมองหลังก็ยังคงเดิมสวยงาม ตัวม่านบังแดด ก็มีมาให้พร้อมกระจกด้วยนะคะ นี่ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวไฟ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้า แล้วเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ตัวไฟก็เปิดปิดใช้งานได้แบบปกติเลย ตัวนี้สวยงามมาก มี เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัย Multi Function มาให้นะคะ ตัวนี้ได้กุญแจรีโมท เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียด ห้องเครื่องนะคะ ด้านหน้าของตัวรถกันเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน้องเพิ่งสปาเสร็จสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันเลยจ้า มาดูสภาพห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ สภาพสวยเครื่องยนต์ พันสองร้อย ตัวนี้รองรับนะคะเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะคะ ตัวรถห้องเครื่องสภาพสวยเดิมมาก ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ตรวจเช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ให้นะคะคานหน้าสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ น็อตสวยเดิมทุกจุดนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะเม็ดอาร์คมสวย แผงกันความร้อนยังคงสภาพสวยเดิม สติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าจ๋า ตาปั๊มนะคะ จากศูนย์โตโยต้าเดิมๆมานะคะ ซอกด้านในตัวน็อตนะคะ ให้ดูถึงความเดิมอาร์ตแต้มสีต่างๆนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ออกรถที่เสรีไทยเรามีการรับประกันตัวเครื่องยนต์เกียร์นะคะ สูงสุด สอง ปี และมีการตรวจเช็คนะคะ จากบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศนะคะ มีใบเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ เรามีการตรวจเช็คมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตที่แป๊บพามาชมวันนี้เป็นเก๋งอีโคคาร์น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น ตัวน้องได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ประวัติดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ รถสวยทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องแป๊บนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติม ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สนใจก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามไว้น้องให้น้องแป๊บด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย